มาอย่างได้เสาแท่เนี้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่องรถแห่สายจวดนะคะ
ครับ
ช่องรถแห่สายจวด ตอนนี้เวลา
ไอ้ปูคือ
เจ็ดโมง
ไอ้ปูคือเสียงเปลี่ยนไป
อย่าพูดเฮ็ดอย่างอยู่วันนี้น้องทัศน์สิกลับบ้าน แวะเขามาลา
ครับผม ก็เดินมาลาพี่ปุ๊กับพี่ลินครับผม
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับว่าจะไปทางไหนอยู่เนี่ย
มาสิมาลาอ้ายกลับบ้านครับไปเบิ่งยาย
ฮะ โอ้ยเพิ่งย้าย
ครับผม
ไปใส่อีก
ไปใส่อีก
EP แรกเลยเด้อนี่
โมเมนต์มาแต่ใส่อีกนะไปใส่อีก
ไปใส่อีกอ๋ออ๋อโอ้ไปยังคือเคยกลับ
ไปเบิ่งยายครับยายอยู่โรงพยาบาล
ยายบ่สำบายบ่
ครับ
แล้วอยู่กับไผ
อยู่ผู้เดียวครับอยู่โรงพยาบาล
หัว
ตาก็อยู่บ้านครับ
ยายอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบกว่าครับเกือบแปดสิบแล้วมั้ง
อ้า
มีคนเบิ่งเนาะ
ครับ
โอ้มีคนเบิ่งยายเข้าโรงพยาบาล
คิดหลายเรื่องจนเสียสิเป็นประสาทครับ
แม่นเหรอ
คิดน้ำหลานเด้อ
จักเฮ็ดจั่งใด
อยู่อยู่ร่วมกันทั้งหมดสองคนนะ
อยู่นำตากับยายนะครับ
เอาลูกหลานบ่มีบ่
สองคน ลูกเขาก็อยู่กรุงเทพครับ ไปกรุงเทพเบิด
อ๋อ
อืม
ก็นั่นคนข้างบ้านครับ เขาโทรมาบอกว่ายายอยู่โรงบาลเข้าโรงบาล
โอ้โทรมาว่าไงบ่
ครับ ก็เลยป้าไอ้เขาบอกป้าแล้วป้าก็เลยโทรมาเลยเฟซมาบอก บอกให้ขึ้นไปก่อน
อืม
เขายังบ่ทันมีเวลาลงมาว่าซั้น
ให้ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งขา
ครับ
สิกลับมาอีกบ่เนี่ย
ก็มานะครับสองเขาให้สองมื้อครับ
เออ โอ้ให้ลาสองมื้อ
ลาสองมือเอ้า
ครับผมลาสองมื้อ
จังหวัดใดบึงกาฬบ่
น้องไอ้
สุรินทร์
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์
ครับ
เฮ้ยมันคือทันบ่บ่หมายถึงว่าคือลาหน่อยแท้จะสามมื้อสี่มื้อบ่ได้บ่
ก็อยู่ประมาณนั้นแหละครับ
อืม
มันอยู่ที่นั่นนะครับ
อ๋อ
ว่ายาย
มันก็สิพุ่นล่ะก็สิออกจากโรงพยาบาลพุ่นล่ะ
ครับ
ลูกหลานมาจากกรุงเทพพุ่นล่ะแล้วกันไปก็กำหนดไว้แล้วเนาะ
กำครับเผื่อไว้ประมาณนั้นนะครับยังจะไม่ยังไม่แน่ใจนะครับ
อืม
คนป่วยเนาะก็บ่รู้ว่าสิ
มันสิเซายามใดแม่นบ่มันก็บ่ไว้เดะคนป่วย
บ่มีผู้เบิ่งก็ได้เบิ่งเด้บัด
แม่นนะ
อืม
ผู้เบิ่งต้องไปเบิ่งล่ะ
เพราะว่าทางกรุงเทพเขาก็บ่ติดงานเขามีงานประจำเนาะ
ติดงานครับ ก็ขายของเหมือนกัน ขายข้าว
ก็สิมาช่วงปีใหม่แหล้วเนาะแม่นบ่
ครับ
อืม
บ่เป็นดอกไอ้ตอนนี้เราอั่นบ่ว่าดอกมันจำเป็น
เป็นจำเป็น
ว่ายายบ่สบายเนาะค่ะ
แล้วสิหนักสุด
หือ
อยาก
เหลือเหลือจักคนเหลือซา
อยากได้หมู่อีกบ่
เหลือเหลือจักคนเหลือ
อยากได้หมู่อีกบ่
เหลืออยู่
มาแต่ไสอีกอยู่บ่
มาใส่อีกจักคนเหลือจักคนมาแต่ไสอะ
ไปสาม
ม่อน
ม่อนโต้ง
ทัดโต้ง
สี่คน
พี่แอดพี่แอด
สี่บ่
เหลือเหลือสี่
สี่
เหลือสี่คน
ตามจริงเหลือห้า
นี่นะฮะ
เหลือสี่ครับ
ฮะ
มื้อนี้ก็สิเหลือสาม
อันนี้ก็สิเหลือสาม
เออเพราะว่าเพราะว่าตอนอืมถ้ารวมทัดก็มีสี่คนไง
เออก็แล้วนี่ก็สิเหลือสามก็สิเดินทางไป
เออยังเหลือสาม
เอ่อไปเบิ่งยายเพิ่นเนาะครับเนาะอืม
อืม
เวลาเอาอันนี้เมื่อไหร่จะไปซั่นเนี่ย
นะเก็บกระเป๋าแล้วเขาบ่ให้ไป
ถามอยู่เจลินสิไปบ้านมื้อใดผมอยากเมื่อบ้านไปยามบ้านอยู่ว่าซั่นว่าโอ้พี่บ่ได้ไปง่ายเด้อ
ยังไงเดี๋ยวไปชวนกันนะบ้านเดียวกันมันบ้านเดียวกัน
ครับผม
ไปยังไงก็ชวนกันไปเอาเนี่ย
ครับ เพราะไปเองมันไปยากเนาะมันลำบากเนาะกว่าสิไปขี่รถ
บ่พี่ไปได้อยู่แต่ว่าช่วงนี้พี่ถ่ายคลิปแหน่แล้วลูกเรียนหนังสือ มันก็เลยหามื้อไปยากจั่งซี้นะ
บ่ก็มื้อพี่ว่างพู้นล่ะบ่บ่ได้ฟ้าว
อา ได้ๆ
ไปบ้านบ่ค่อยได้ครับ ติดหนี้แม่อยู่นี่
อย่างเงี้ยก็ไปกัน
ผู้ผู้อื่นนี่เสาเด้ไปฮอดบ้านแม่ข้อยนี่ป๊าดมึงมาแล้วบ่จอดรถได้นี่โอ๊ยแล่นเลยเด้อข้อย
ค้อนไล่บ่
เวลาขายของแม่ไม่ใส่หนีแม่ซะเนาะยังมาเคลื่อนไปร้อย
ค้อนฟาด
ยังมาเคลื่อนไปร้อยขายของแม่นะยังมาสอบขึ้นมาให้แม่แม่ใส่หนีเมื่อกี้
เห็นติ ขายข้าวได้พอดีนะเกี่ยวข้าวแล้ว
ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วพอดีเลยไปเลย
เออ
เออไปเลย
เออ
เกี่ยวข้าวแล้วแล้ว
สิไปรับมรดกอยู่แม่แม่มอบไว้แล้วนาสองตารางวานี่ล่ะ
โอ๊ยสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
พอได้ปลูกพอได้ปลูกสา
เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดได้แต่ศาลเด้อ สองตารางวา อ้าวถ้าตื่นแต่เช้าเนาะ เมื่อคืนนี้ อั่น
ไปออกแต่เช้า
แม่นค่ะไปไกลเติบเดะสุรินทร์น่ะ
ออกแต่เช้า ไปเจอ
อันนี้ อั่น ก็ส่งค่ารถน้องแล้วล่ะ
ส่งแล้วบ่
อืมแต่ว่าเธอช่องฉันไม่เกี่ยวกับช่องเธอ
อืม อะไรส่งค่ารถน้องเขาอยู่แล้วครับเออ
เพราะว่า
ค่ารถ
เงินเดือน YouTube นี่ก็ของของเดือนที่แล้วนะ มันออกวันที่22สิแบ่งให้ก็ก็เลยให้น้องน้องทัศน์ไปมื้อน่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป
ทุกการ เดินทางเนาะมันต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับเนาะบ่มีแง่กันไป
อืม
ท่านนี่ขยันเดะ
แม่นบ่
อั่น ตื่นมันเฮ็ดงานเมื่อยกว่าหมู่เดะ พูดถึงในการทำงานของ
ตื่นแต่เช้าเนาะ
เพราะว่าอยู่แหลมมามันเมื่อยเดะเก็บถ้วยเก็บจานมันเป็นมีผู้ชายผู้ที่ว่าจะยก
เสื่อมบ่
ยกของเวลาเสีย
เนื้อหอมกว่าหมู่มีแต่คนเอิ้นติล่ะเพิ่นน่ะ
ใจง่ายแล้วก็ได้เอิ้น
เขาม่อนไปเขาเอิ้นไอ้ม่อน โอ้หูบ่ค่อยดีปานใด <laughs> เขาเครียด
เอาบ่แม่นหูบ่ค่อยดีดอกนี่อยู่เป็นนี่อยู่เป็น
ใจง่ายก็เอิ้นดูนั่นแหล้วบัดนี้
แฮ่งผู้สาว อันนี้แฮ่งผู้สาวเอิ้นบ่ได้
เออแฮ่งไว
เอ้ย
ไวคักขนาด มื้อนั้นที่ไปถ่ายน้องอิหยังฮึที่ขายส้มตำนำเอมมี่อะสั้นๆน่ะ
โอเค
เออ FC เห็นว่าเด็กเด็กพิทัศน์นี่น่ะว่าซั่นว่าโอ้แสดงว่า FC ตัวจริงเนี่ย
เออ
แสดงว่าถ่ายบ่อยบ่น้องเค้กนี่
ต่อไป
ถ่ายไป
ต่อไปนี่
ช่องไหนก่อนช่องไหนก่อน
ช่องอะไรนะ ทัชเดินดงบ่แม่นบ่ฮึ
ทัชเดินดง Channel
ภาษาไทยเนาะ
ครับ
ของทัศน์
YouTube YouTube บ่ทัชเดินดงนะครับฝาก FC ผมไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทัดนะครับ เพื่อเราจะอัปเดต การใช้ชีวิตสี่หามือหรือว่าเป็นเดือนอยู่ทั้งโรงพยาบาล
อ่าข่าวๆคุณยาย ข่าวๆคุณยาย
บ่ค่อยอยากนอนโรงพยาบาลปานใดดอกผม
อัปเดตอิหยังเกาะ
อัปเดตคุณยายเป็นจั่งใดแหน่ไปเยี่ยมบ้านจั่งซั้นแหล้วบ่อนน้องอยู่ในนี่อ้ายจอนนี่เลาให้เฮ็ดเบิดทุกคนนั่นล่ะ
อืม
เลาก็ให้เฮ็ดให้อิหยังเนาะมีเวลาว่างว่าง
อันนี้ก็เฮ็ดอยู่ ได้เงินของเขาจะเทื่อไปนี่
ทันได้เงินแล้วบ่
เขา <laughs> จำรหัสเจ้าของบ่ได้เลยอย่างเดียว
เจ้าจะใช้อิหยังรึม่อน WY
นะครับ
คือเก่าแม่นบ่อ้าวมันมันซ้ำกันได้อยู่แม่นบ่
มันก็เพิ่มเรื่อยเรื่อยอยู่ของผม แต่ว่ามันบ่ได้เงินมันเป็น เป็นนำอิหยังก็บ่รู้ สงสัยสิได้ซื้ออันที่เขาเฮ็ดแล้วอยู่
โทรศัพท์ไหม
อืม
อืมเพราะว่าขนาดที่เป็นเครื่องอันนี้เก่าอะนะ
สมัครไว้แล้ว
มันคล้ายๆว่ามันอีเมลมันโยงเข้าไปในอันเดียวกันเลยแหมเวลาใช้มือถือเครื่องเดียว
แต่ว่าจำรหัสเขาบ่ได้จำได้แต่อีเมล
บ่ผมเฮ็ดใหม่แล้ว
เขาบ่ได้คือเก่า
มันมันเปิดไอ้ AdSense แล้ว แต่ว่าพอกดเข้าไปมันก็บ่ได้คือเก่า
อืม
ก็เลย
ก็บ่รู้คือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามีความรู้บอกมันมีว่านะครับเด้อมีคอมเมนต์ช่องเพิ่นแหน่
เดี๋ยว อืม
ครับผมไผมีความรู้ก็แนะนำแหน่ครับ
ถ้ามีความรู้
เออบอกน้องม่อนเนี่ยค่ะ
ครับ หรือว่าผู้ใดสิขายช่องก็ได้ผม
สองอันแล้วก็ยังไม่ได้ นี่เด้อ
อะครับไอ้
ก็น้องทัศน์นะคะ ก็ที่เมื่อบ้านแล้วก็เสร็จปุ๊บแล้วเออเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปเอาเสื้อให้น้องทัศน์เพราะว่าฉันบอกแล้วอะเธอถือว่าบอกน้องมือนั่นที่เอาเสื้อมือเปียกมาให้
อะฝาก FC ช่องวันแฮสายจวดนะครับเด้อเข้าไปกดติดตามนะครับช่อง YouTube ของ
ทัชเดิน
ทัช
ทัดเดินดงครับ
ดง
เดินดง
ภาษาไทยครับพิมพ์ง่ายๆนะทัชเดินดงครับเออเขาไปติดตามเพิ่นนะครับเพิ่นจะไปเบิ่งยาย
ครับ นะครับผม
อยู่สุรินทร์เนาะ
อัปเดตชีวิต
ครับผมก็สิไปอัปเดตให้เบิ่งนะครับ
อืม
ว่ากลับบ้านนะครับว่าแต่ได้กลับนะครับสิเป็นจั่งใดนะครับ
บ่ได้ บ่ได้ไปไสบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไสไปเบิ่งยายอีหลี
ครับ ครับ
อืม
มึงอย่าไปเผาลูกพี่มึงเด้ บ่หมายถึงข่อยนี่แหม
โอ้
เออ
ไอ้ม่อนมันกูคนเบิ่งหลายแต่ในเรื่องมึงไปเว้าเรื่องนี้
เออ
ความลับราชการนี่
เออ
ตื่นก็สวยเราก็กินเด้กนี่โอ้ตายเลยเด้อเนี่ย
ผมผมบ่กินเหล้าครับ
ครับ
โดนๆกิน
บ่ค่อยกินเนาะ
ครับ
นอกจากมีการมีงาน
มาอยู่นี่ได้กินอยู่เทื่อเดียวครับ
เออ
ก็มื้อมื้องาน
มื้องานกางเต็นท์เนาะ
ครับผมกางเต็นท์
อืม
แล้วก็
บ่ค่อยกิน
ลูกพี่ให้คุมลูกพี่ครับ ตอนงานนั้นต้องลูกพี่ต้องลงมาคุมครับ หนักอยู่ครับ
เพราะว่าไผล่ะหลุดเบิดล่ะเออ
ครับ
กินเหล้าบ่เมานี่โอ้ยเป็นไปบ่ได้นี่ก็เมาคือกัน
เอาไปจักโมงนี่
ก็ถ้าถ้าเขาครับว่า
ไปจักโมงจักยามเนี่ย
ถ้าไป อั่น เขาสิไปเดินตลาดพอดี
จะไปขึ้นรถอยู่ไส
อยู่นี่แหละครับรถตู้
รถตู้ที่บอกเนาะไปลง บขส
ครับ
ต่อรถไป เดี๋ยวเพิ่นเอาเสือมาให้ก่อน
ไม่เสิร์ฟอะไรอะคะ
มามาแจกเสือครับแจกเสือ
น่าจะเป็นมือบ่ไม่แน่ใจนะครับ
ไม่เสิร์ฟอะไร พี่ถ่ายคลิปมากนะฉันยังไม่ล้างหน้าล้างตาเลยนะเนี่ยหน้าสดมากเลยนะ
เคย FC รถแห่ครับก็เห็นเจลินหน้าสดบ่ครับตึ้งดึง
สวยธรรมชาติอยู่แล้วจิตใจสวยมัน
อะไรแม่
ผ่องออกมาถึงหน้าตา
จักอะไรแม่เฒ่าจักอะไรเมียกูตื่นขึ้นมาแล้ว
เบอร์ L บ่
ครับ
เบอร์ L เอาให้อะให้ทักสองตัวแล้วมานะ
แจกไปรวดคนละสองตัว
ม่อนใส่ อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของโต้งเนี่ยนี่เอาไปให้ อันนี้สีแดงไม่ใช่ M เราใส่ได้อยู่บ่
อืม
อุ้ยบัตรเมีย
ครับ ขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้าให้น้องเลยค่ะเดินเดินทางปลอดภัยเด้อ
กันผีได้พร้อมวะ กันผีได้พร้อมเด้อนี่
เอ้ยแม่นเลย
อะส่งส่งเข้ารถให้เนี่ย
อะอันนี้ของพี่ปูนะ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่าของพี่ปูให้น้องทัศน์นะคะ
อ่าส่งเข้ารถ
ตามจริงว่าสิเอิ้นฮอให้ไปส่งแล้วบ่ว่างมื้อนี้ฮอผิดติดภารกิจ
หัวใส่ละ
ฮอผมนี่แหละภารกิจถ้ากันสิได้ให้ไปส่งอยู่
โอ้จะได้ขี่เครื่องตัวนี้
อืม
เกือบได้ขี่เครื่องแล้ว
ใช่
เออเกือบ
ก็ไม่ขี่
คิดกัน
แล้ว
เครื่องครับ
เครื่องยังไงเครื่องสูบน้ำ อ่าอ่าเดินทางปลอดภัย
โชคดีเดินทางปลอดภัยเด้อทัด
ครับผม
เอ้าใส่นี่
ต่อมา สิ่งนี้ มีการสิ่งนี้เปล่า
ผมอยู่ดอกส่งค่ารถใส่นี่ก็ดีแล้ว
ฮะ
เออ
ค่าตัดผมมือสักมือบ้านเนาะ
อ้าว
เอาเดินทาง
ไอ้คุณยายหายไว้เด้อ
ครับผม
เดินทางปลอดภัยฝ่าไปฝ่ามา
ครับ
ย้ายหายไปไป
อย่าลืมติดตามน้องเด้อท่องทัดเดินดงนะคะ
มาเจอกันนะครับ ฝากอีกนะครับ
ครับก็ฝากช่องด้วยนะครับฝากติดตามนะครับอืมช่องน้องทัชเดินดงนะครับ
เออฝากส่งนะ อืมภาษาไทยนี่แหละครับกดเข้าไปเลย
ครับผม
เจอแน่นอน
ครับ
ผมได้ไปใช่แล้วครับ ไปเบิ่งย่ายย่ายเขาโรงพยาบาลไม่ไปเบิ่ง
ครับ
เนี่ย
ย่ายเศร้า
ครับ
ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วจังสิได้กลับมา
จัก จักจักสิจม จักสิกินฮอดบ่จัก
อันนี้ยายยายก็โทรมาคือกันเดะอยากไปโรงบาลคือกัน
อยากไปโรงพยาบาล
เออยายก็ได้โอ้บ่
เออ
ไป
สำบายปานใดหำเพิ่นว่าย้านได้ไปเบิ่งอยู่จักหน่อยก็ได้
อย่าไปหาไปด้วย ครับ
อ่าอ่าโอเคครับผม
โอเค
อ่าเดินทางปลอดภัยครับผมครับผมสวัสดีครับ
ค่ะทางปลอดภัยเด้อทัดเด้อ
บ๊ายบายไป
โอเคค่ะ
หมดไปส่งบ่ไปทำกันบ่
ไปส่ง
ไปไปโอเคครับ
อย่าอย่าไปส่งอย่าไปนำอยู่
อ่าบ๊ายบาย
ไปไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
หน้าสด
เบิ่งแต่คุณกับพอนะคะนี่
อืม
สดมากเลยไม่ได้ทำอะไรไปไปช